นี่คือบรรยากาศยามเย็นของเหมืองศิลาชัย ดูแล้วบรรยากาศก็ร่มเย็นดี ร่มเย็นดีนะครับ ที่จากที่ การดูเหมืองนะครับ เราต้องเข้ากับสิ่งแวดล้อม เขาจะใช้เครื่องจักรอยู่หลายตัวนะครับ มีวอลโว่ 460 แคท 336D แล้วก็ 320D ตัวแรกครับ ติดหัวกระแทกเพิ่ม แล้วก็มี 320 ตัก มี 320 อยู่สี่ตัว 330 ตัวหนึ่ง 336 ตัวหนึ่ง วอลโว่ 460 หนึ่งตัว มีรถของพวกผู้รับเหมานะครับ เวิร์น ซันเวิร์น นี่งานหน้าเหมือง บรรยากาศเย็นๆ สวยๆ นะครับ ภูเขาล้อมรอบด้วยภูเขา สวยงาม ใครว่าอยู่เหมืองหินที่สวย ล้อมรอบด้วยป่าปาล์ม สวนปาล์มนะครับ สวนปาล์ม มีน้ำตกให้ดูด้วยครับ น้ำตก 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 เด็กๆ มาเล่นได้ครับ บรรยากาศตรงนี้ มาแบบนี้นะครับ ลมเย็นๆ นะครับ นี่คือปักษ์ใต้บ้านเรา สุราษฎร์ธานีครับ แค่นี้นะครับ ดูบรรยากาศของเหมืองสักนิดหน่อยครับ เก็บข้อมูล สวยมากครับ